สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยคัดสภาพมือเดียวป้ายแดง สภาพต้องบอกว่า หนึ่งในร้อยอีกแล้วนะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับ Ford Fiesta หนึ่งจุดหก Sport ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ห้า ประตูทรงนิยมเทรนนี้นะครับ สวยสมบูรณ์ จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยเข้าศูนย์ทุกระยะเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ สำหรับใครที่กำลังเล็งหารถ ห้า ประตูนะครับ คันนี้ราคาดี และก็สภาพยอดเยี่ยมครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่รังสิตคลองหนึ่ง แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้เลยครับ อย่าลืมแจ้งนะครับ จะได้รู้กันทั้งสองฝ่ายนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ภายในเป็นเบาะหนังแท้ทำมาใหม่นะครับ ต้องบอกว่าทำตามความชอบนะครับ ใครที่ชอบและสนใจนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ ราคานี้จัดให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รอเช็ครถทดลองขับนะครับ วิ่งงานมาแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสวยๆ ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ สีส้มแท้เดิมจากโรงงานนะครับ สวยๆครับ นี่นะครับ ภายในกระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ ใช้งานได้ทันทีครับ เจ้าของดูแลดีเข้าสู่ทุกระยะนะครับ ลองชมเช็คดูรถตรวจสอบได้เลยครับ ไมล์แท้ครับ การันตีว่าไมล์แท้จริงๆ ไม่มีกอไม่มีหมุนครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ แล้วก็มีรูปเยอะมากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าดูเพลิน ดูแบบว่าไม่ต้องไปดูตัวจริงซื้อได้เลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลย สำหรับน้องคนนี้นะครับ คัดรถสวยเน้นๆ ส่วนมากจะเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ต้องบอกว่านำมาลงช่องเนี่ยหายทันทีครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ คันนี้สวยครับ คันนี้นะครับ เอกสารนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการปิดไฟแนนซ์นะครับ ถ้าใครจะซื้อก็ซื้อได้เลยครับ การันตีซื้อแล้วโอนได้แน่นอน ถ้าโอนไม่ได้นะครับ คืนเงินเต็มจำนวนแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังทำเรื่องปิดไฟแนนซ์ให้อยู่นะครับ ฉะนั้นใครสนใจซื้อไปใช้งานได้เลยครับ การันตีครับ โอนได้แน่นอน ไม่มีโกหกหมกเม็ดครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่าง และถ้าโอนไม่ได้นะครับ คืนเงินให้เลยครับ แถมค่าเสียเวลาให้ด้วยครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ ท่านจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ อย่าลืมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะครับ ใน Ford Fiesta นะครับ เขามีแฟนคลับแฟนเพจนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลอะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ สำหรับผมชี้เป้านำเสนอในเบื้องต้น รวมถึงการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ถึงหน้าบ้านส่งทั่วประเทศนะครับ โทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดได้เลยครับ รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ รูปมีเยอะมากๆนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ดูรูปต่อได้เลย หรือจะโทรศัพท์คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ แล้วก็ขอรูปเพิ่มทางไลน์ก็ได้นะครับ แอดไลน์ไปได้เลย คันนี้สวยครับ คัดมาแล้วเช็คมาแล้วครับ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องซ่อม ขับรอได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ ชมรูปต่อได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากคันนี้